Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
This is your champion. You know what I look like.
นี่ไง
Come find me.
โอ้โหคิว20ตัวเลยหัวกะโหลกยาวมาเลย ลงนี้ปะล่ะ <laughs> ลงไปตาย
เอ๊ะ
เอาแบบเมื่อกี้ที่ลงไปเล่นแล้วก็แบบ กลับมาตายอ่ะ
อย่างน้อยก็ได้เล่นเหรอวะ
เออ
อย่างน้อยก็ได้เล่นแล้ววะ
อย่างน้อยก็ได้ฝึกโดดเหรอวะ
คือหลายรอบอยู่นะ
เขาที่เออนั่นก็ได้ไป
ว่า ไหนวะเนี่ย
ไดมอนด์มากับเราตีหนึ่งอ่ะ
มันลงเหรอ ลงเหรอวะ
แน่นอนแน่นอนอย่านะอย่านะอย่าลงกับฉันนะโอ
ไดมอนด์แล้วกัน
ไม่มีไม่มี
เค
ลงแล้วมันลงแล้ว
ไม่มี ไม่มีหรอกมันกลัวเราดิ
แสดงว่าอ่านแพทมาพวกมึงอะ
พวกเด็กกระโปรงมันกลัวเราเหรอ่ะ ไอ้นี่จะตายตายคนแรกกันแล้วเลย
Round one.
โอ้โห ไม่เจอก็
Good work. We're inside the next ring.
ไม่เจอ ปืนเลยอ่ะมีแต่กระสุน โอเคแล้วอยู่ในวงเลยเหรอเกิดมาก็อยู่ในวงกันเลย Prowler ว่ะ Prowler
เฮ้ยแชทไลน์ดีกว่า
Prowler ใส่ท้ายนี่ก็ดีเด้อใช่ไหม
ดีดีดี
อ่า ดีเลยอ่ะ
ดีเลยแหละ
หาก่อน ต้องหาปืน หาปืนลอง
ว้าว อันละ
มีแล้ว มาติปเจอมาติปบอก ข้างในนี้ฟาร์มไปยังเอ๊ะ ขอม่วงหน่อยดิ
นี่ เดี๋ยววัดก็ม่วงเดียว <laughs> เอาเรื่องอะ
ไปนู่นกันเหรอ
มาเมืองนี้นะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปฟาร์มข้างบนแป๊บนึง ไม่รู้ว่ามีอะไร
เอาเลยแถวนี้ไม่มีคน
เจ็ดอยู่ไหนวะ
อยากรู้ อยากรู้ข้างบนนี้มีอะไร
ตรงนู้นนะ
ว้าวกระสุนเต็มเลย
ไปด้วยไปด้วย
โอ้ยอยากเล่น snipe ว่ะ
ไปไหนไปด้วย
snipe ก็อยากเล่นนะแต่ก็แบบ
อุ้ย
เฮ้ยมีคนยิงกันนะมีคนยิงกันตรงเนี้
จ้า
ย
Let's go this way.
เฮ้ยนี่
เย้
เอาปรับเอา
หาไม่มองมุ้ยอ่ะ โอเค
I could use that.
ไปแล้วครับปรับ
มาติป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 
แมทที
มาสเตรป ไม่ค่อย ไม่ค่อยจับเลยอะปืนเนี่ยเพราะว่า
Mastiff shotgun here.
กลัว
อุ้ย
แมทติ
อันนี้ เป็นเกาะ
Dibs.
มาติปคือของหวาน
เตียงน้อง
Body shield here. Level 2.
Yeah
อีโวชิวกันหมด ขอแค่ได้ยิงอ่ะแค่นั้นแหละ
ขอท้องสักทีดิ อืม สวย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
Barrel stabilizer here. Level 4. Cleaner sight picture.
ไวไวไป
ใส่ไม่ ได้อะ
Harder to spot, too.
เก็บไปก่อนเลยมีกุญแจ
ถ้าใส่ได้เก็บมาแล้วเมื่อกี้
เอาไปเปิดไหมแต่มันไกลว่ะ
ไกลก็อย่าไปเลย ไปเอาอีโฟนที่มันในนี่กันดีกว่า
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยทำไมรู้สึกจะหลับ ง่วงเหรอเอ๊ะ เฮ้ยอยากได้ ท้าอยากได้เนี่ย
Good work. We're inside the next ring.
ทิ้งเองอะไรนั่นอะ
I need a shotgun bolt.
<laughs> เก็บมาแล้วก็ทิ้ง ไป ไปฆ่ามันดีกว่า
Sentinel Sentinel
เฮ้ย เมื่อกี้เราฝึกกระโดดมาแล้วน้องๆ
โยนเลยพี่ผมจะทำได้ละ
แล้วตรงนู้นอ่ะ ทำได้เหรอ
เอาได้สองทีว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้บั๊กเปล่าบั๊ก
เอ้ยไม่ได้
เขายิงกันตรงนี้เห รอ
Let's go this way.
คล้ายๆทำบีฮอป
อยู่
แบบใกล้ถึงพื้นแล้วแบบกดโดดกดโดด
บีฮอปว่ะ
บีฮอป
Yo, we should def check out that care package.
เล่นอะไรอะ301เหรอ
อ่ะ99แล้วตอนเนี้ย
เนี่ยใครเอาเปล่า
Optics here.
เอ้ยเอา
Mid-range.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลอนหลอนหลอน
หลอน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 เพื่อน
มาดิครับน้อง
อยากได้อีโวจังเลยอะอีโวอะ เฮ้ยทิ้งผิด อยากได้นี่ด้วย
I need a shotgun bolt.
ตัดเสียงเพื่อนออกไปได้ไหมอะในเกมอะ
ไหนกัน
ๆหึ
ตัดเสียงเท้าเพื่อนออกไปได้ไหม หลอนที่พ่ายเลย
ตลกแล้วไม่ได้
โคตรหลอนนะ เฮ้ยไม่ใครฟาร์มเฮ้ยนี่มี
ไปไหนดีครับ
เอ๊ะ
Contact!
เอาเลยไหมรอบเลยไหม
เป็นมันพี่
Frag out!
Throwing Arc Star.
Throwing arc star.
Engaging. It's go time.
เฮ้ยเอ๊ะกูทำไมของกู อ๋อ ก็ ว่าทำไมตัวเองว่างๆตัวโต
Enemy in sight.
ตรงนี้ตรงนี้
Fire the hole ว้าว
Painless is waiting.
-63ตัวนั้น
เฮ้ยสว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 ย
ยา
สวย
รู้ว่า
Tango down.
น็อกตัวหนึ่ง
โดน
Recharging shields. Arc star out. Arc star out.
นี่
Smoke.
โผล่หน่อยโผล่หน่อย เฮ้ยมันโดนอีตี้รับโดนอีตี้รับ
Heads down. Airstrike being double time it. Take your sector.
โอ้ยเฮีย
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
Taking fire.
ผมมองอยู่
Smoke out.
เฮ้ยมันโดดขึ้นมา ตอนนี้กับว่า
Reloading.
ระวังนะอยู่ข้างบนนะ
ฟองออฟนะ
ไม่เขากำลังจะหนีแล้ว ช่วย
ฟองถอยได้ปะ
เขา70ตรงนี้
แฮว
Give me a sec.
อุ้ยไอ้ที่แม่น
เฮ้ย
เกิน
อะไรวะ
เกิน
Popping the chimney. Oscar Mike, I'm spotted.
ไม่มีเลือดเล็กเลยวะ
Taking a knee. Oscar Mike, I'm spotted. Taking fire.
เกินอ่ะเกินอ่ะ
<laughs>
Double timing it.
เอาไงก่อน
แกนข้างหลังก่อน โอ้แม่นเกิน
อยู่ข้างบนใช่ไหม
เอาตอนไหนยิงมัน
ได้บนบน
อืมเจอไปไง
เฮ้ยไม่ได้ยิงไกลเลยวะ
ฮะฮะ
เลือดจะหมดแล้ว
เอาไงก่อนเอาไงก่อน
ต้องรอให้มันโดนเข้าอ่ะ
Red. Give my shields a recharge.
แล้วเราปืนอะไรยิงกูวะเนี่ย
สเกลปะ
อ๋อโดนหน่อยโอ้ โหไม่ไหวว่ะ
Healing. Watch my back.
สแกนฝั่งนี้ ด้วยนะระวัง
Let's go this way. We're inside the ring. Got the positional advantage.
แฮ่
พี่จอยมาได้เปล่า
Top in the chimney.
เฮ้ยหลังมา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  หลังมาหลังมาเข้านี้เข้านี้
หนีทำไมยิงมันดิโอ้
เราจะโดนสองฝั่งไง
ไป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  เราด้วยนะเราด้วยนะเราด้วยนะ
Spotted.
ว้า
Double timing it.
ไม่มีเลือดละ
ว ไปไปเอาเลือดใหญ่ปะนี่อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวยกไปให้ก่อน นี่เลือดใหญ่นะ
ได้ได้ได้ เล็กหมด
ไปนู่นกัน
Let's reposition here.
เจ้ามีเลือดเล็กแค่นั้นไหม
อะไรนะ
เลือดเล็กไม่มีเลยอ่ะ
เลือดเล็กอันหนึ่ง
นี่นี่นี่เอาที่พี่เอาที่พี่ที่
นี่ไม่มีเลือดเล็กเลยอ่ะ นั่นแหละมันโดนแล้ว
Sniper stock here.
อดรูทของเลย
Level 2. Helps keep your target centered.
นี่ ดีแล้วรูท ก็ออกมาก่อน <laughs> นี่กูตาย
อีก 6 damage อ่ะก็ไม่ให้เนี่ยจะเกาะม่วงแล้วเนี่ย
ก็ไปยิงเขาดีเนี่ย
ไปเราไป แจมไหม
Got sniper ammo here.
รอมันกลับมาเดี๋ยวมันต้องมาหาเรา
เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย คูณ 6
แม่งกระสุนวิงแมนหมดอะ
เฮ้ย
เกิน
คิดดู
เหมือนเห็นใครวะ เจออะไรดีอ่ะเจอของดีเหรอ
ไม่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 มันทิ้งมันมีคนฟาร์มละมันทิ้งเลือดไว้ห้าครับกัน
ขอบ้างดิ
มี
<laughs> ไม่มีเลือดเล็กเลย เก็บเอาเลือดใหญ่ไป
It was our time. Medkit here.
เฮ้ยมันมียิงกันอยู่ฝั่งนู้นอะ
เอ๊ะ หมด
Might be something good this way.
อุ้ยอุ้ยตก
เอาไหมเอาไหม
เอาดิเอาดิขออีกนัดเดียวอะอุ้ย
เลือดแม่งเป็นเศษว่ะไม่ชอบเลย อะไรที่เป็นเศษไม่ชอบลายอ่ะแต่ก็ต้องเก็บไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปบนนี้นะ
Let's go over here.
ป่ะป่ะไม่มีสไนอ่ะโหอีสานมันเล่นสไนนะ <laughs>
มันยิงอะไรเนี่ย
นั่นน่ะเออมันยิงอะไรของมันวะเมาส์มันค้างหรือเปล่า
Marking our surroundings.
เอาสไนเจาะหัวมัน
นี่นี่นี่ไง
We got bad guys over there.
เอ้พี่
Engaging.
ก่อฟ้าว่ะโดนไปนัดหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยยิง
ยิง
เกินตั้งนาน
อ่า
Double timing it.
<laughs> ดนตรีดนตรี
ขอนัดหนึ่งหนุ่มๆไม่โดนหนุ่ม
ตรงนู้นตรงนู้น
Target spotted.
น่าจะได้อยู่แบบฟรีๆตรงหน้าต่างเรา
ยิงไปละ เรียบร้อย110 damage
หนึ่งเล ย
We are inside the ring.
เฮ้ยปั๊มไม่ได้คืออะไรวะ
ไม่
บั๊กเหรอ
แหลกว่า
เฮ้ยบั๊กปั๊มไม่ได้
Reloading.
ใช่เหรอ
เออ
ถอดดิถอดใส่ไหม
ได้ละ
Taking a moment to recharge my shields.
Attention. Delivering care package.
Care package on high.
กระสุนเหลือ230ว่ะโอ
Off the mic.
้
I'm spotted.
มันวิ่งไปนี่ตรงนี้ละ
Fire the hole
วิ่งมาหลังนะ
Smoke out.
Fire the hole <laughs>
Feet online.
ไอ้ย่าทำไมควันตรงนั้นเยอะวะดูดเนื้อหรือเปล่า
เออเนื้อเหรอเราอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ใช่ป่าวะ
ข้างบนข้างบนข้าง บน
Target over there.
Looks more exciting over there.
เอาสักนัด อยากกระสุนหมดว่ะ
-47เกาะทองจ้ะ
เออ 147
เป็นลบ 74 47บ้านเลยล่ะ อืม
เนี่ยมันต้องโดนเข้ามาอยู่นั้นอะ
คิวเล็กกูเยอะนะกูจะปั๊มยิงมึงแน่เด็กเหี้ย
Fire the hole
Round beginning ring countdown.
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
We're inside the ring. Got the positional advantage.
158
ไม่โดนอะไรเลยมองไม่เห็น
เดี๋ยวหากระสุนวิงแมนแป๊บแม่งหมดเฉย
เฮ้ยผมแบ่งได้ผมแบ่งได้พี่
โอเค
เอาขวานหนึ่ง
Heavy ammo here.
เอาขวานอีกอันหนึ่ง
อะไร ไม่ใช่นี่
นี่ตรงเนี้ย ที่เดิม
Let's go this way.
โดดว่ะมันโดดว่ะ
โดดไปแล้ว
Enemy spotted.
อุ้ยวับ ก็เป็นไง
ตรงหลังคา
Up in the chimney.
นี่อีกตัวนึงอยู่นี่
Hostile spotted.
เอาไอตัวสุดท้าย
เฮียหน้า
โดดได้ไหมเราอะ
เอา
ไปไหน
เฮ้ยมันไปตึกนี้ ป่ะ
I think someone's been over there.
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งลงมา
เรางัดกับมันได้นะถ้ามันอยู่ตรงนั้น
เออเอาเลย เดี๋ยวถ้ามันอยู่บนหลังคาเดี๋ยวนี่อู้
ลบ 74
ว้าวทำไมกูโดนล่ะ
Giving my shields a recharge.
ลบอีก74
Fire the hole
Giving him the chimney.
เฮ้ย
เออปิดข้างล่างไว้สวย
เฮ้ย
Only two other squads left.
สวย สวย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 
ใจก็ไม่ได้อยากเอาข้างล่างนะจะเอาข้างบนเพื่อไปข้างล่างเฉย วิ่ง
เหลือ
เราสามารถ
เล่นกัน
3ตี้เองนะเนี่ยเลขตี้อยู่ไหนวะ
กระโดด jump pad ไปตรงนี้ได้นะ
รอให้มันนี่ก็ได้นี่มีอันตีเดี๋ยวค่อยเปิดอันตีใส่ยัดไว้ตอนจบอ่ะ
โอเคโอเค
มันดี
เดี๋ยวดูข้างหลังให้
เดี๋ยวผม คุมตรงนี้ให้ก่อนแล้วกัน
เราจะดูฝั่งนี้นะ
แต่เขาดูฝั่งนี้ อุ้ยไปเล่นตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้น่าเล่นเนี่ย
Let's check out this area.
เฮ้ยมันลงไปแล้วพี่
น่าจะไม่มีไหม
ตรงนี้แล้ว
มันจะมาหาเราเปล่า
ลบอีก74
เออยิงให้ชิวมันหมดเลย
เฮ้ยมันโดดมานี่ เฮ้ย
What do you think is over here?
มันจะเข้าเราเหรอ
มันจะเข้ามันจะเข้ามันจะเข้า
จะเข้าหรอ
ลบอีก74ไอ้หนุ่ม
ไอ้นมไอ้นม
เวทอยู่ข้างล่างนะใต้ตีนเราเลย
ให้มันขึ้นมา
อีเวทอะ
อยู่ตรงนี้ตัวนะ
Hostile right here.
คิดว่าเราไม่ไหวมั้งขออีกนัดนึงขออีกนัดนึง
อยู่นี่ตัวอยู่นี่ตัว
นี่เวทมาแล้ว โอ้เป็นคนว้ามา
เนี่ยอยู่ข้างล่างใต้ตีนเราเนี่ย
ขออีกนัดนึงขออีกนัดนึง มันน่าจะขึ้นฝั่งนี้
แอบโดนไป11มาแล้ว
เฮ้ยโดนมันโดน
ขออีกนัดนึงขออีกนัดนึง
Charging up my shields.
มัน
เฮ้ยมันขึ้นมา
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
Give my shields a recharge.
ให้มันขึ้นมา
มีกอหว่างตัวหนึ่งอ่ะแล้วกอทองอย่าลงไปนะ
ระวังนะพี่
เด็ด
มีอีกที่หนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
ชิวใหญ่ไม่มีเลยวะต้องเอาจากมันอ่ะ
อยู่ใต
ไม่มีเหมือนกั้น
ตีนตัวหนึ่ง
มันนึกว่าเราจะอยู่ฝั่งนู้นอย่างเงี้ยนะเฝ้าอ่ะกูเฝ้ามาดีฮ่า
เฮ้ยมันโดน ใช่ไหม
ไม่มันยิงเรายิงน้อง
Giving him the chimney.
Beginning ring countdown.
Healing.
โอ้วงอยู่กับเราอ่ะ
We're already inside the ring? Damn.
เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
แต่เขาเฝ้าฝั่งนี้ มันมีกี่รูเนี่ยมันมีกี่ทาง
ขึ้นมา ขึ้นมา
มีสามมีสาม
เลื่อนเนี่ย
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
มันขึ้นมาดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแจมโดนแจมโดนแจม
จะเสือกดิไอ้หนู
โดนแจมโดนแจม
โอ้ยา
ไอเด็กนี่คนนี้มันห้าว
good เฮ้ยมันกอดทองว่ะ อ๋อ no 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 อย่างนี้ไม่ดี oh no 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 เฮ้ยขึ้นมา ลงไปไหม
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เข้าฆ่าไปแล้ว อ๋อ
Reloading.
ไหนอะ
Reloading.
ใครลงมาวะ
ล่วงตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
น็อกหลายตัวเลย
อันแน่
Giving my shields a recharge.
มีฮิวทองเหรอเราอะ <laughs> ไอ้ยานี่มีฮิวทอง
อืม ได้ทุกหมดได้ทุกอย่างมาสิไอ้หนู นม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 อยู่ไหน มาแล้วมาแล้ว
ไหน
อ้าวย่า
วะ
ชนะเฉยว่ะ หาแต่กูงง
You are the Apex Champions.
I don't know nobody that can do it like this. I've been on the ground like this, like this, like this. Do you like this? Don't nobody do you like this, like this, like this.